แม่มดออนไลน์ ไม่มีพวกเราไม่มีบอร์ดบริหารวิซ่อมไม่มีผู้นำ และก็ไม่มีคนเดินตามคนสำเร็จไม่มีคนเข้าห้อง CEO วันนี้ทุกอย่างมีจุดเริ่มต้น และจุดเริ่มต้นของพวกเราค่ะเป็นสื่อโซเชียลที่ไม่มีปลายเป็น infinity เป็น infinity นะคะขอบคุณมากเลยค่ะเนี่ยค่ะ วันนี้ ได้ชีวิตใหม่ที่แม่มดออนไลน์นะคะแล้วก็จะ ส่งต่อให้กับทุกคนนะคะ ทุกคนก็สามารถพัฒนาตัวเองแล้วก็ไปส่งต่อสำคัญที่สุดนะคะใน5สบอสให้เอาไว้คำว่าส่งต่อนี่แหละสำคัญที่สุดถ้าใครยังคิดว่าได้แล้วยังไม่ส่งต่อ ใครได้มาแล้วยังไม่ส่งต่อ ส่งต่อเลยนะคะจากการไลฟ์สดทำคลิป ปากเปิดตลาดเปิด ออฟไลน์ออนไลน์ออกบูธทำโรงทานทำได้หมดเลยค่ะ หรือเป็นหูเป็นตาให้กันและกันอย่างนี้ค่ะ